ครับสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับวันนี้มาพี่น้องมาสำรวจแปลงนานะครับ นะครับสำรวจปริมาณน้ำมันนี่เป็นเขาเอื้น นะครับห้วยหามแหครับพี่น้องครับนี่นะครับเป็นลำน้ำสาขาย่อยของลำน้ำพรมครับพี่น้องน้ำกับบ่หลายแล้วพี่น้องนะครับ นะครับน้ำบ่หลายแล้วนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งแปลงนาพี่น้องว่า นะครับเขตนี้เนี่ยเพิ่น นะครับ เพิ่นเฮ็ดนาปังหน่อยหลายบันไดพี่น้องนี่นี่กำลังนี่หว่านเสร็จแล้วครับนี่นะครับแล้วก็จะมี อ่า แปลงปลูกพริกครับพี่น้องนะครับที่เห็นเป็นยกล่องอยู่ก็คือนี่ครับนี่คือไอ้ฟางที่เอาไว้ปลูก นะครับ แปลงพริกครับพี่น้องนะครับ วันนี้วันที่สิบหก ธันวาคมนะครับสองห้าหกเจ็ดครับพี่น้องอ่านะครับแปลงนี้ก็เพิ่งหว่านเสร็จแล้วครับพี่น้องครับนี่หว่านหว่านแล้วนะครับ อันนี้ก็หว่านแล้วพี่น้องครับนี่นะครับน่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งพี่น้องนี่เขานะครับ จากนะครับพยากรณ์อากาศเขาก็ว่ามันจะมีอากาศหนาวลมหนาวครับพี่น้องนะครับอุณหภูมิ นะครับสูงสุดก็อยู่ประมาณยี่สิบหกองศานะครับต่ำสุดก็ประมาณสิบหก องศานะพี่น้องนะครับอาจจะ อากาศเย็นจนฮอดวันที่ยี่สิบสี่พุ่นละพี่น้องนะครับที่นะครับที่เขาพยากรณ์อากาศไว้นะครับพี่น้องนะครับตอนนี้ ภาคอีสานนี่หนาวพี่น้องนะครับนี่หนาวแล้วก็ ลมแรงนะครับ นะครับ แล้วก็จะมีฝนตกทางพุ่นละพี่น้อง สิบสี่จังหวัดนะครับภาคใต้ครับพี่น้องตอนนี้กำลังฝนตกน้ำท่วมมันนะครับมันกลับกันพี่น้องคันอีสานเหนือหนาวนี่ นะครับ ลมหนาวแห้งนี่นะครับสิบสี่จังหวัดนะครับ ภาคใต้นี่คือฝนตกพี่น้องตอนนี้กำลังน้ำท่วมนะครับกำลัง น้ำท่วมนะครับนี่หวานละพี่น้องครับนี่เอ้านี่แสดงว่าสูบน้ำ สูบน้ำใส่เข่าแล้วพี่น้องนะครับนี่ โอ้อย่างน้อยพี่น้องนี่นะครับ ครับนี่คำขออภัย ก่อสร้างถนนคอนกรีตพี่น้อง นะครับครับเดี๋ยวไปเบิ่งจากน้อยพี่น้องมันทั้งใดครับนี่ทั้งพุ่นทั้งพี่นี่ นะครับไปดูจากน้อยดู นะครับน่าจะเป็น ก่อสร้างถนนคอนกรีตเลยพี่น้องนี่นะครับ อืมเดี๋ยวขอดูจากน้อยโอ้แม่นยินดีพี่น้องเอ้ยนี่ นะครับก่อสร้างถนนคอนกรีต อ๋อก่อสร้างถนนคอนกรีต เดี๋ยวคอยเบิ่งกี่ชมจากน้อยพี่น้อง นะครับ ก่อสร้างถนนคอนกรีต น่าจะเป็น งบประมาณส่วนใดเนาะพี่น้องนี่นะครับเดี๋ยวมาดูคนจากน้อยพี่น้อง นี่เขาเอิ้นกุดปักซี ครับมาเยี่ยมชม ทำถนนคอนกรีต การวางเหล็กเส้นเตี้ย เตี้ยได้ย้ายไอ้ระยะทางไอ้จาก ระยะทางยาวยาวมาไหนครับเนี่ย เตี้ย ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบเมตรเตี้ย โอ้ดีๆครับเป็นโครงการของผู้ใดครับเนี่ย ที่เสียเตี้ย อ่าโอเคของสุขสันต์นะ อ่าโอเคทีมงานสุขสันต์ครับ งบประมาณของผู้ใดครับเนี่ยของ อบตป่ะ อบตนะโอเคครับโอ้ขอบคุณแทน มาได้ป่ะครับมอไซค์มาได้ป่ะต่อเอาไซค์ด้วยความบ่สะดวก โอเคครับครับ โอเคโอเคครับครับก็เดี๋ยวเฮ็ดเฮ็ดทางไว้ไว้เพิ่นเที่ยวนะบอกพี่น้องเขา ครับครับ โครงการไอ้ก่อสร้างถนนคอนกรีตอ่ะครับมาได้มาได้ครับมาได้ว่ามา ขอไปเด้อไอ้ร้อยยี่สิบเมตรเด้อ บอกพี่น้องเขาเนี่ย ร้อยยี่สิบเมตรโครงการของนะครับเนี่ย ครับ นี่ความเจริญเดินตามถนนคอนกรีต นะครับนี่ถนนคอนกรีตเราสะดวกสบายเราที่นี่นะครับ นะครับ
บอกเพิ่นแน่สร้างมาจากตะบน
อ่าทีมงานช่างนะจากไอ้ ตำบลสาบนทองที่ อ่าโอเคครับครับครับรับกันคุณภาพก็เห็นหน้ากัน หลายโครงการแล้วมั้งเนี่ยทีมงานเนี่ย
เห็นหน้ากันอยู่ตอนเขาเฮ็ดสะพานนั่นละ
เตียพานดีครับอ่าโอเคโอเคครับทีมงานคุณภาพ เตี้ย อ๋อสะพานไอ้ขามน้ำน้ำผมนะ อ๋อโอเคโอเคโอ้ครับกันรับประกันคุณภาพ ครับครับเห็นเห็นสะพานแล้วก็มาตรฐานแข็งแรง นะครับใส่ได้ฮอดชั่วลูก นะครับสะพานเชื่อมไอ้ตำบลบ้านหันกับตำบลกุดเลาะเนาะข้ามลำน้ำพรม อ๋อทีมงาน นะครับช่างมาจากไอ้สาพนทองนะครับ ระยะทางร้อยยี่สิบเมตร วันนี้วันที่สิบหกคิดว่าที่แล้วเสร็จวันที่เท่าไหร่เท่าไหร่ครับเนี่ย
อะไรครับ
มีมีเวลาว่าการเฮ็ดเนี่ยจากมื้ออาทิตย์หนึ่งหรือเท่าไหร่สิบมื้อ
ปลูกเล็กมือนี่มืออื่นมืออื่นก็ได้เทแล้วครับ
เต้ อ๋อ
สามมือก็จบ
เต้เอาเร็วครับเร็วเร็วเร็วสุดยอดสุดยอด ถือว่ารวดเร็วครับอย่างนั้นน่ะ
รวดเร็วในบ้านในบ้านนี่แค่เฮ็ดสองมือ
เต้
บ้านนี่ปลูกเด็กมือบ้านนี่เทมือบ้านนี่จบแล้ว
เต้โอ้โอเคครับรวดเร็วนะครับได้รวดเร็ว นะครับ ครับครับเพราะว่า
ทีมงานมาตรฐานวะ
ทีมงานมาตรฐาน อ่าโอเคครับถ่ายลงช่อง YouTube ผู้ใดมีไอ้โทรศัพท์มี โซเชียลไปเบิ่งเด้อช่อง YouTube หาอยู่หากินนะครับ นะรอรอรอ เดี๋ยวถ้าช่างรอรอนี่ลงช่อง YouTube เฮา ครับเออเห็นผลงานตัวนี้เอานี่หาอยู่หากิน บ้านเฮาเด้ออย่าลืมติดตามช่องกด กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ครับ เออ เอาย้ายอายุเกินวะเนี่ยไม่เฮ็ดงานเนี่ย อายุเกินวะเนี่ย
ฮะ
อายุเกินว่าใส่แรงงาน
อันนี้
ฮะ
เกินอันนี้อันนี้ หกสิบ
เต้
หกสิบหกสิบ
เต้ โอ้
นอกนั้นบ่ทันอันนี้
เต้
เพราะว่า มาเฮ็ดน้ำลูกน้ำหลานไปซะละ
อ่าเต้โอ้ ใส่แรงงานสววะเนี่ย อ่าเลยสวอยู่บ้านซื้อกับอยู่บ่เปลี่ยน แสดงว่าต้องใครเฮ็ดเนาะครับเนี่ยเดี๋ยวอยู่การเฮ็ดงานอยู่แล้วโอ้ยาย
ป่านนี้ผู้คนงานประจำน่ะ
ดีครับ
คนงานประจำ
นะ โอ้
นี่ก็บ่มีคนมา
เสือเขียวเท่านั้นเสือเขียวเกินยังอายุเกินวะเนี่ย
เสียเขียวนั่นแห้งคักนั่นน่ะ
เต้ โอ้หัวหน้าครับเอาหัวหน้ามานำลูกหลาน
มานำลูกหลาน
ครับครับมาลูกหลานพอได้นะครับค่าไอ้กระต้มขนมลูกหลานเนาะ
ตัดน้ำเขาบ่ไหว
เต้โอเคเอางานเบาๆเด้อครับเด้อผูกเหล็กนี่แหละ ครับพอดีจะลงในเบิ้งนาทั้งพุ่นเห็นทีมงานก็เลยแวะเบิ้งอย่างน้อย เนี่ยโอ้ วันนี้ผูกเหล็กดิ อีกสองมือเทดิ
มาเลยมาเลย
มามามาได้ปะ
มาได้มาได้มาเลยละมาเลย
มอไซค์มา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 ดิทำอะไรอยู่ ครับครับเดี๋ยวเขาจะเทถนนคอนกรีตให้เด้อนะครับครับ ไปค่อยๆไปไปได้เยอะครับ
มาเลยเหยียบร่องกลาง
เออไปร่องกลางได้ปะเออระวังระวังไป
เออ
เออตรงกลางไปเลย เออครับเออโอเคโอเค ครับ
เวลารถมาก็ไปสี่ครั้งไป
เออครับครับครับแม่นครับแม่นแม่น นะครับ
ในเบิ่งอยู่ตอนอยู่สะพานน่ะ
แม่นบ่ไปถ่ายตัว
โอ้เขาท่าเราเด้อ
ไปถ่ายให้พี่น้องเขาเบิ่งว่าเนี่ยความเจริญมีสะพานขามผมแล้วเด้อนะครับเนี่ยสะพานรอมาหลายปีสะพานนั่นนั่นมาเว้ากันได้สมัย
แม่น
จากปีเป็นสิบปีแล้ว
แม่น
ครับ หาอยู่หากินบ้านเฮานะครับเอา นะครับ
ตอนอยู่ตอนเฮ็ดอัน ร่องน้ำมันอย่างในบ้านก็บ่ไปท้ายให้แน่ไว้
เตโอติดภารกิจครับเราได้จังหวะ
จนมาร่องน้ำแล้วเหรอ
เต้เอาเดี๋ยวนำมาท้ายนี่ละนี่ละเห็นผลงานอยู่ ทีมงานเห็นผลงานอยู่
โยมหมองนั้น
ช่างยังเนี่ยพ่อรู้ว่ามีมีซื้อยังไงว่าช่างยังไม่ตามหาเนี่ย
โยฮะ
ช่างยังบอกซื้อได้ปะ
โอ้ พูดละหัวหน้าช่างวันพูดละ
เต้
ครับช่างวันช่างวัน
ช่างวันอยู่ที่ บ้านสายบนท้องเต้
ครับจากคนท้อง
อ๋อรับงานอย่างเนี้ยเฮ็ดงาน
ฮะ
ก่อสร้างทุกชนิดบ่
ครับทุกชนิดเลย
ทุกชนิดเต้ ตั้งแต่งานเล็กไปฮอดงานสร้างตึกอาคารได้เบิดบ่
ตัวอย่างตัวเอาตัวอย่าง ได้เบิดครับ
สร้างรีสอร์ท
ได้เบิด
เต้ห้องแถวอหย่างทุกนี้กำลังเต้
แมนเบิด เอาผมเคยไป
เนี่ย เต้เอาให้ตั้งแต่งานเล็กๆไปฮอดงานไอ้
โอ้ แกรับงานได้
เอ่อเฮ็ดตึก
ครับแกรับงาน
เต้
เป็นงานหัวงานบ้านงานจังงานสถานได้เฮ็ดคอนกรีตได้เฮ็ดเฮ็ดตัวอย่าง
เต้ อ๋อโอเคโอเค อันผู้ใดมีงานนะครับก็ไปสอบถามที่ช่างวัน
ครับมาสำสอง
บ้านสายบุญทองนะ
ครับ
ถามตั้งแต่ปากทางก็รู้เลย
ครับปากทางทางเข้าเลย
เอ่อถามเลยว่ารู้จักบ่บ่ไส้ไหนที่ไหน บ่ได้หรอกนะต้องรู้จักนะช่างวันนะ
ครับผมจักคน
เออช่างวันช่างวันทีมงานโอ้เห็นแบบนี้แสดงว่า ทีมงานไงครับเนี่ย ทีมงานคุณภาพ เอาไป ยายเอ้ยเป็นลมเด้อ นี่แบบกันวะเนี่ย เมืองเราเนี่ยเด้อล่ะเป็นทรงวินเวียนเนี่ยแล้วเขาโฮมเนี่ยเนี่ย แต่ว่าผู้เฒ่ายุคสมัยนี้แข็งแรงอยู่แล้วครับเอา ได้เงินหมื่นแล้ววะยายได้เงินหมื่นยัง ดีได้แล้ว เนี่ย โอ้เขาถูกต้องแล้วเจ้าในเฮ็ดตามนโยบายรัฐบาล เพิ่นให้มาเนี่ยคือให้ไปใช้ เออบ่ให้ไปเก็บนะกระตุ้นเศรษฐกิจเด้อ เอา เลขหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าเซนเล็กขนาดเท่าไหร่ครับเนี่ย
เลขสามครับ
อ่าเลขสาม สามหุ่นเนี่ยก็จะสามหุ่นป่ะ
ฮะ
เลขสามเนี่ยคือสามอย่างไรลักษณะ
สามสามสิบสามสิบครับ
อ๋อสามสิบอ๋อครับ อ่าถนนขนาดเท่าไหร่
ถนนนี่สามเมตรครับ
อ่า
ยาวเมตร ยาวร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบ
ครับ
สามเมตรก็คือกว้างกว้างนะ
ครับกว้างสามเมตร
กว้างสามเมตรยาว
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบเมตร
ครับ
ไอ้หนาเท่าไหร่เนี่ย
หนาสิบห้าครับ
สิบห้าตรงเป๊ะนะสเปคเขามั้ย
ครับ
อ่าโอเคมาตรฐาน เอ๊ะแน่นอนแน่นอน ครับ ขุดผักซีนะครับน้ำก็เรือหน่อยแล้วครับนี่ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวสูบน้ำเลี้ยงเข่าครับอีกสักนี่แหละนะครับจักหน่อย พี่อ่ะครับอ่ะอ่ะ อ่านะ
เราดึงมันไปมันไปอีก
ครับ บ้านสาบนท้องเฮ็ดบ่เขาหน้าปัง
จับไป
ดิ น้ำคลองซอยเพิ่นว่าจะเปิดช่วงใดพอรู้บ่หลังปีใหม่บ่
เกิดมันก็บ่ฮอดเที่ยดอก
ดิอ๋อบ่ฮอดเนาะ น้ำน้ำมันหน่อยยาย ครับครับครับเดี๋ยวถามเบิ่ง
นั่นช่วงที่ว่าบุญ นายกหมัน
ดิอ๋อครับครับ
เวลาเปิดอ่ะ
ดิ
โอ้ยเปิดน้ำผมไหนเนาะขึ้นเดี๋ยว
อ๋อครับสำหรับไอ้ เห็นว่าจะเปิดลงน้ำน้ำพรมประมาณวันที่สิบมกราครับยินข่าวว่าประมาณนั้นนะครับ
เพิ่นประกาศว่าบ่น้ำเพิ่นบ่เฮ็ดเขาน้ำปังไหลบ่มีน้ำ
นี่เออน้ำมันจำกัดนะครับเบิ่งเอาได้ย้ายเบิ่งเมืองใดพอเฮ็ดพอเฮ็ด นะครับ นี่ละมาเบิ่งเขตตำบลบ้านหันเฮานี่แหละเอาเนี่ยดีว่าเนี่ยเรือไป มีแต่เขียวจำกำเนี่ย
ดีแล้วคือแตงโมแตงตาล
ดีเออเห็นครับพอดีมันมีน้ำห้องห้องก้นอยู่ครับ ว่าพื้นที่มันต่ำเนี่ย ลำน้ำผมเป็น ลำแล้วก็เป็นลำน้ำสาขาแยกออกมาครับเนี่ย ลงไปทางพุ่นก็จะเป็นบ้านโนนหิวราชกุดกว้างลงไปทางภูเขียวครับ เอออะ มาถ่าย หาอยู่หากินบ้านเฮานะยายเนาะ บ่ต้องไปดกรุงเทพเด้ออยู่บ้านเฮานี่แหละ
โอ้ย
นะ
ออกจากนั่นก็สามเขาหน้าปังเพิ่นนี่
ดีอ่าโอเคครับครับนี่แหละเอา อยู่บ้านเฮานี่แหละครับเนี่ยอากาศดีบริสุทธิ์ดีพออยู่พอกินอยู่ดอก ได้รับเงินเดือนแล้วตอนนี้เจ้าเห็นว่าเนี่ย
โอ้ยได้รับหลายปี
หลายปีแล้วตีโอ้มีเงินเดือนแล้วเนี่ยโอ้สบายแล้วเอา เขาเขาปรับให้เราแล้วเมียนตีตอนเนี้ย เขาแจ้งปรับให้แล้วเดี๋ยวรอครับรอเงินเดือนไหม เออเอาเท่าไหร่ก็ดีเบิดนะ สมัยก่อนตรงนี้ได้ย้ายนะ เออยุคสมัยใหม่เนี่ยมีมีเงินเดือนเนี่ยผู้เฒ่า นะครับ สมัยก่อนนี่รอจะนำลูกน้ำหลานเนี่ย สมัยนี้ลูกหลานมาขอเงินเนี่ยสมัยนี้ มีเงินเดือนเนี่ยเงินออกยังย้ายอยู่เนี่ยแม่นปะ เออครับบัตร เอ ที เอ็ม อย่ากดบ่ได้ เอ ที เอ็ม เหลือไว้เพื่อเขาหักไอ้ค่าบัญชีเนี่ยเด้อค่าบริการน่ะ บางคนกดบ่เด้อ บัตร เอ ที เอ็ม เนี่ยเออเหลือไว้เนี่ยติดบัญชีไว้เนี่ย เพิ่นไว้หักไอ้ค่าบริการคันเฮาบ่เหลือไว้เลยเพิ่นหักบ่ได้เพิ่นยกเลิกไปเฮ็ดบัตรใหม่เด้อแม่นบ่
เฮ็ดให้
เออเสียเวลาอีกเนี่ยเสียค่าบริการอีกแม่นบ่เจ้าว่า บ่แม่นติ
มันหักอยู่แล้วยังบ่ยังก็หัก
เด้
ของผมมีตลอด
มีตลอดติ
หัก
เออหักปีเท่าใดบ่ปีเท่าใด
เบิดไปเฮ็ดใหม่อีกปีน่ะ
เด้อ๋อมันมีอายุของมันอยู่ คือบัตรมัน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 น่ะมีอายุของมันใช้ได้จากปีนี่แหละ
แม่
ใช้ได้หกปีว่าจะจากปี เออแต่ว่ามันที่หักรายรายปีอีกเท่าไหร่สองร้อยห้าสิบป่ะหรือเท่าไหร่
บ่
แม่แต่ว่า
อ่า
เดี๋ยย้ายย้ายได้ได้ติดไว้จากหน้อย เออแต่ว่ามันเบิดอายุอีกกับเพศไหม
ว่าหน้าที่ที่เงินบ่บ่เข้าบัญชี
ครับครับเพราะว่าอีกจากน้อย
หน้าที่ต่อเนื่องได้
เอ่อรัฐบาลมีอย่างเขาก็ที่โอนเงินเข้าบัญชี เฮานี่แหละครับระบบพร้อมเพย์เฮ็ดผ่านธกสออมสิน
ไปเฮ็ดใหม่อีก
เออครับครับเฮ็ดว่าเฮ็ดว่าเพื่อมีอย่าง โครงการหนึ่งช่วยเหลือคนจะยิงยิงตรงเลย อ่านี่คือบัน
นั้นย้ำไปเฮ็ดใหม่นี่คนว่า
โอ้หลายแล้วเนาะเออเออครับธรรมดาครับธรรมดา
ว่าล่ะ เออ ผู้ใดเงินค่าบัญชีก็ผู้ใดเฮ็ดมันมีเงินก็หักเอาหักเอาก็จบนั่นนะ
ครับ
มักจังซั่นก็ดิ
ครับครับแม่นแม่น
มันบ่แม่นน่ะ
เจ้ อืม ครับ
ผู้ทำเรื่องของเขาเขาก็หักเอาหมดเนาะ
ครับตามระบบกันยายนะ
บ่ตามหลักธนาคารซุมื้อนี้เขาสิหักบัญชี
เออ ถามมียังสงสัยก็ถามหัวหน้าเพิ่นนะครับ
สิเงินเหลือเลย
เออเดี๋ยววันที่ผู้ใดที่ลงทะเบียนเกษตรกรไว้ อ่าชัยภูมิน่าจะเป็นวันที่สิบเก้า ไร่ละหนึ่งพันบาทเนี่ย มันว่ายาเจ้าลงไว้เท่าใดจากเจ้ามีนะจากจาก ร้อยไร่เจ้า
โอ้ยนะก็ ตายหมดแล้วละบ่มีดอกเนี่ย
บ่ไปขึ้นทะเบียนไว้มีบ่ท่านดอก
บ่
เดี๋ยวบ่มีหยัง ครับ ผู้ใดมีก็ชัยภูมิก็ไปกดวันที่สิบเก้านะครับ
ตำบลภูเมือง
สิบเก้าธันวาคม นะครับ เป็นวางสั้นนะครับ อ๋อเริ่มทำบล็อกแล้ว เออเนี่ยทีมงานโอ้รวดเร็วรวดเร็วทีมงานช่างวันบ้านสาบนทอง นะครับทำตั้งแต่งานเล็กหอดงานสร้างตึก
ครับรับทุกอย่างรับ
รับทุกอย่างนะเพราะว่าผ่านงานต้องต้องผ่านงานกรุงเทพมาแล้วเยอะเลยเนี่ยเห็นป่ะเนี่ย
ครับ รับทุกงาน
นี่โอเคโอเคประสบการณ์
มาแต่
บอก
ราคาเป็นกันเอง
เป็นกันเองครับอ่าโอเค นะครับ โอ้ ถนนเส้นนี้จะเป็นถนนคอนกรีตแล้วที่นี่เอานะครับกุดปักซี ระยะทางร้อยยี่สิบเมตรนะครับเนี่ย
น้ำป่าหลายที่ที่ไหลเนื้อป่า
หลายย้ายเด้อเจ้ากันบ่แล้วงานจะมาถ่าเก็บปลากระสูบใส่เข่าอยู่เนี่ย เอาสวิงมานำได้เมื่อหลังเฮ็ดงานเขียนนี่ แล้วงานลงหาปลาไป เออไปแกงรถเนี่ยปลาหลายอยู่ครับ
ออกมาหลายคน เขามาออกกับพูดมากอกสองพูดน่ะต้นมากอกกับพูดน่ะ
เก้าเก้าสิบ อืม
สามต้นด้วย
เอ้ยไป
อืม
บกอกล้น เอาไปใส่เออ แก้วปลา นะครับ
ผมบอกเจ้าละ
อืม ยาย
ต้นหัวหนึ่ง
อืม
ต้นหนึ่งที่ท้อง
ครับ เออเอา
ไม่ได้ถึงผมหลายมือแล้ว
ครับ มือแรงเรียกออกเด้อซื้อเรียกยังเนี่ยลืมซื้อเรียกกันบ่เนี่ยยาย
ซื้อแล้วว่ากันซื้อแล้วซ้ำ
เด้ เออ ฝันดีว่าเมื่อคืนเนี่ย
ตอนต่อแยกลุก
เอาไปร้านจะซื้อแล้วจะหรอ
อืม เด้
ให้เขาได้ซื้อแล้ว
ครับ เนี่ย เออ ฮะ เอามีดอกเพิ่นว่าหาหาสองล่างซั่น
ผมว่าที่เรียนหา
เออเด้อีหลีติเพิ่นว่าซั่นเด้อ เออเพิ่นฝันดีหลายท่านนี่ท่าน ฝันดีหลายหาสองล่างซั่นล่างอย่างเดียวซั่น
ว่าที่เรียนหาซองละ
เอาแล้วที่นี่เอาเด้อนี่เอา
หาลอตเตอรี่ตัวนี้
เออ
เอ้บ้านของเขาน่ะ หาทองไป
ที่เอา
หาซองโดนเลย
ครับ
ใจ โอ้มันแล้วอีกเจ้าท่านอยู่ด้วย
<laughs> ครับ
เอาบ่มีผู้ใดเอาบ่
เออ
หาสองล่างย่างดีที่
ห่อสองล่างอย่างเดียวเพิ่นว่าซั่นเด้อครับ
ว่าว่า
เออ ฝันดีหลายท่าน
เขาไปที่หายได้อยู่
เออ
เขาจะหาสอง
เออ
หัวโทรมาหาเยอะหน่อยนะบ่อ่านหรอก แม่เนาะ
เอาเอาเอาดีดิเนี่ย ที่เอาเอาครับเอาคันมัก เพิ่นว่าซั่นครับเพิ่นครับ
ถามมึงไงไว้หากินบ้าน
ที่โอ้มื้อแลงที่ได้มากินเหล้าอยู่นี่ตัวมื้อแลงเนี่ย สี่โมงเนี่ย ห้าสองนะนะยาย
อืม ถามเลยเนาะ บอกคนแล้วคนซื้อเลขถือเลขกัน
ถือเลข <laughs>
โอ้ย ความอะไรเนาะ
เออ ครับ ลองเบิ่งลองเบิ่งครับเสียงโชคเบิ่ง เพื่อเอาโชคมาให้เนาะมาเจอกันได้ในในเนี่ยโอ้เจอเดี๋ยวสะพานว่าที่เฮา นะครับ สะพานข้ามลำน้ำพรมนะครับ นั่นงบของอบจ เออ
คันมืออื่นได้เทปูน ถามมาไทยอีกแล้วครับ
เดี๋ยวมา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 นะครับมา อาจจะมาดูครับ
ตอนเทปูนมือน่ะ
ครับครับมา ครับมาดู นะครับ มาดูความเจริญของบ้านเฮาครับเนี่ย
บ้านชื่อเลขตัวไหน เลขอะไร ก็บอก ป้ามันขีดที่เนี่ย
เออเอา เออเอาครับเอา
นะ
โอ้ยมือเล็กมือใจ
เออ
ตามนั้นเนี่ย
ตัวใดของข่อยตัวใดร้อย ร้อย ของยายตู้ตัวใด
บ่มีตัวดีหรอก มันมาบอกว่าซั่นน่ะมันบอกว่าในเนี่ยว่า มันบอกว่าหาของอ่ะ
อันบ่ตัวนะจะน้อย
เออ
อันบ่ เดี๋ยวทานก๋วยเตี๋ยวกัน
อืม
อันบ่หาสอง
นั่นแต่ยังเรียกดังตัวเนี่ยนะโอ
เครื่องเดียวบ่
้
หรืออันเลย เครื่องเดียว
เออ
ฮะ
ว่าอันหรือว่าจะไปการหรอก
สามสิบบาท บ่เครื่องดอกสามสิบบาท
อืม
เครื่องสามสิบบาท
ครับ
เครื่องสามสิบบาทเลย บาทละสามสิบบาท อ๋อ
เออแปลกเนาะแสดงว่าเรียกดังนี่ดีครับเนี่ย
ข้าวพันบาท
เออเออ
ข้าวของไม่ดี
บาทละสามสิบบาท เอาล่างบนเอาตัวละ
เครื่องเดียวเนี่ย
ตัวเท่าไหร่มีคนเอาน้ำบ่ เอาบ่บ่มาผู้ใดเอาบ่
มีคนเอาหรอก
เอาจากร้อยนึง
ป้าติโท ตาจะใหญ่ทำไมเอาเอาแล้วแต่เอาแล้วแต่โชคเด้อเอา
บาทล่างเดียว เดี๋ยวกันเด้อ เอาห้าสิบบาทแล้วล่างอย่างเดียว
กลับบ่นะ
บ่บ่กลับ ยายตู้ บ่กลับ ของยายตู้ หาสอง หาสอง
อ่ารถ
เอาล่างอย่างเดียว
ไปได้ปะครับนี่ไปได้ปะ
ไอ้วัตวะหักยาง
ติดติโอเคโอเค
แม่
ถ้ามากลับสิเนาะ